เอาละค่ะแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าฉากเฉิกเราเรียบร้อยแล้วผู้กล้าของเราคุณชนินคุณสุดา
ครับ มี ครับ
พร้อมนะคะ
อืม
พร้อมแล้วเตรียมที่จะปะทะ
อ่ะเกมเป็นยังไงอ่า
อ่ะเชิญเลยค่ะมาทางนี้เลยค่ะ
มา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 อ่า ไปเลยครับไปเลยครับ
โอ้โหนี่เราก็จำลองทะเลไว้ที่นี่เลยนะคะวิธีแข่งจะแข่งยังไงคะ
ครับ อืม
เราจะให้สองคนนะครับ
สองคนคือคุณชนินกับคุณสุดานะคะ
ถูกต้องครับ
ทำไงคะ
นะครับ ขึ้นไปยืนบนเรือดิงกี้
ขึ้นไปยืนบนเรือดิงกี้งั้นเราไปตรงโน้นเลยดีกว่านะคะ
ครับผม
อ่า
อ้าวเราเชิญเลยค่ะเรามาดูตรงนี้มาดูใกล้ๆเลยนะคะทั้งสองจะต้องขึ้นไปอยู่บนเรือดิงกี้นี้แล้วยังไงคะ
เสร็จแล้วก็ผลัดกันนะครับคนละครั้ง
ค่ะ
เดินไปทางด้านนู้นนะครับ
ผัดกันหมายความว่าถ้าคุณชนินอยู่บนเรือดิงกี้คุณสุดาจะต้องเดินไป
ครับผม ใช่ครับเดินไปแล้วก็เปิดแผ่นป้ายดูว่าคำตรงนั้นเป็นคำว่าอะไรแล้วก็ส่งสัญญาณมือมาว่ามันหมายความว่ายังไง
อ๋อส่งรหัสมาให้เพื่อนทาย
อ๋อ
ครับ
เสร็จแล้วพอตอบถูกแล้วเป็นยังไงคะ
ก็เดินกลับมาครับขึ้นเรือแต่มือให้คนที่อยู่บนเรือเสร็จแล้วคนที่อยู่บนเรือก็เดินไปที่ป้ายใหม่
สลับกันหมายความว่าสลับกันเพื่อที่จะไปเปิดนะคะแผ่นที่จะเป็นบอกคำถามบอกคำใบ้อันนั้นนะคะเสร็จเรียบร้อยใช้ทั้งหมดกี่คำคะ
ครับ ใช่ครับ ครับผม ใช้สี่คำครับ
แล้วก็จะดูว่าเวลาทำเวลาไปได้เท่าไหร่ภายในสี่คำนั้นพร้อมนะคะพร้อมแล้วอ้าวเชิญเลยค่ะเข้าที่เลยพร้อมแล้ว
ครับ
เริ่มเลยค่ะไป เอาเลยค่ะ คำแรกค่ะคำแรก จะเดินยากหน่อย เอาเลยค่ะ
เอ่อแมงกะพรุน
แมงกะพรุน
ปลาหมึก
ปลาหมึกถูกค่ะไป คำแรกนะคะปลาหมึกค่ะคำแรกไปแล้วอ้าวคนต่อไปเลยค่ะคุณสุดา จะเดินยากนิดนึงนะคะเอาไปเลยค่ะคำที่สองค่ะคำที่สอง
ขออากาศหายใจ
ขอขออากาศหายใจถูกค่ะคำที่สองนะคะ ตอนนี้ต้องสลับกลับไปนะคะคุณชนินต้องลงมาใหม่คำที่สามค่ะ คำที่สาม
ขออากาศหายใจ
ถอยหลังเดินนะคะ
เอ่อนั่งคุกเข่า
นั่งคุกเข่าถูกค่ะคำที่สามค่ะคำต้องถูกด้วยนะคะ คำที่สี่ค่ะ คำที่สี่ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะ
นี่นางคุกเข่าบ้านเราก็นี่
คำที่สี่เป็นไรคะ
อันตราย
ถูกต้อง
อันตรายถูกค่ะอ้าวแล้วค่ะอ่า สี่คำครบเรียบร้อยนะคะสี่คำถูกทุกคำเลยใช่ไหมคะถูกเลยนะคะ
เชิญตรงนี้ครับเชิญตรงนี้ครับตรงนี้ครับ อืม อย่างนี้
เป็นไงคะ
อย่างนี้อันตรายเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อจริงๆมันเป็นมันเป็นศัพท์ของการดำน้ำจริงๆคือ
เออ
ใช่ค่ะใช้มาตรฐานสากลค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ น้ำ
โอ้
ทั่วโลกใช้อย่างนี้หมด
ใช้แบบนี้หมดนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้คืออันตรายฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้แหละครับ
ครับผม รักเธอครับ
หนุ่มๆเนี่ยนะเขาจะได้อยู่ไม่กี่คำ
จอมเจ้าชู้
นะคะอ่าสรุปแล้วนะคะผู้กล้าของเราทำเวลาไปทั้งหมดหนึ่งนาทีสิบสองวินาที ภายในเวลาสี่คำนะคะหนึ่งนาทีสิบสองวินาทีเชื่อใจไหม
ก็พอพอพอใจครับ
พอใจนะคะคงจะต้องต่อให้แล้วล่ะต่อเวลาเขาเท่าไหร่ในเมื่อเราใช้หนึ่งนาทีสิบสองวิ
เอ่อเวลาเท่ากันครับผม
เวลาเท่ากันอ่า
แล้ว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 คำอ่ะคำเท่ากันไหม
เอ่อ
ของคุณสี่คำให้เขาเท่าไหร่
ให้สามคำครับ
โอ้
สบายสบายต่อแค่คำลงมานะแต่จริงเท่าที่ดูก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่
ไปบวชนาค ไม่ง่ายๆถ้าผมผมชี้อย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยเนี่ย
อะไร
เข้มจัง
อ่าเตรียมมาสักก่อนเตรียมมาสักก่อน
แต่ถ้าชี้ไปนู่นหักแล้วหักเล่า
อ่ะ
พิธีกรอ๋อเหรอครับพิธีกร
ทางนี้นะต้องได้สองครั้งครั้งที่หนึ่งให้เขากี่คน
เอ่อให้สองคนครับ
สองคนนะถ้าไม่ได้ครั้งที่สองให้เท่าไหร่
สามคนครับ
สามคนเลย
แสดงว่ามีผมรวมอยู่ด้วย
อ้าวสรุปแล้วนะคะเวลาเท่ากันนะคะคำลดลงมาสามคำครั้งได้สองครั้งครั้งที่หนึ่งสองคนครั้งที่สองสามคนนะคะอันนี้เข้าใจนะคะนะคะคิดว่าได้หรือไม่ได้คะ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
คิดว่าได้หรือไม่ได้คะ
ผมคิดว่ามันไม่น่าจะยากมากครับแล้วความสามารถอย่างที่เขาเห็นเขาเมื่อกี้เขาบอกกระซิบว่ามันง่ายมาก
ยากไหม เขาบอกเลยใช่ไหม
ผมว่าทำได้ครับ
อ่ะพี่บอกได้ค่ะน้องตายค่ะ
ได้ค่ะ
ได้เหมือนกันอ๋อเชื่อมั่นเชื่อมั่นพี่ๆเขานะคะคุณเอ็กซ์ค่ะ
ผมก็เชื่อเหมือนกันครับได้ครับ
ได้อ่ะสรุปแล้วนะคะผู้ร่วมรายการของเราบอกได้ทั้งสามคนพร้อมนะคะใส่ให้เรียบร้อย
ใส่เท้า อืมเดินถอยหลัง
เรือขึ้นเรือเอาเอาเอาแหมยังไม่ทันไรเลยยังไม่ทันไร
ก็จะดึงทำไมเรา
เอางอไปเอา
ล็อกพร้อมแล้วเดี๋ยวใครไปก่อน
พี่ไปก่อนพี่ทายก่อน
ไปไปก่อน
เออใบก่อน
พร้อมแล้วนะ
พร้อม
ไป
เอาคำแรกคำแรกคำแรกต้องถูกด้วยนะต้องถูกด้วยเอาคำแรกเร็วๆเร็วๆต่อกระเป๋าเร็วๆอะไร
ปลา
ปลาอะไร
ปลามนุษย์
อะไร
ปลากบปลาตีน
โอ้โห เร็วๆคำที่สอง เร็ว อะไร
หนาวหนาว ตันตัน กินกิน กินหนาวหนาว
อะไร เร็วเร็ว
กินกิน กินสัน กินน้ำ กินกิน
เร็วเร็ว
กินน้ำกอด กินน้ำอุ่น กินน้ำอุ่น
เร็ว เร็วเร็ว
น้ำอุ่น น้ำร้อนน้ำสาว
ปัญญา
น้ำน้ำหนาว
อะไรอ่ะ
ก็แค่คำง่ายๆเนี่ย
โอ้โห
เอา
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
เอา
อันนี้อะไร
หนาว
เออแล้วนี่อะไรเนี่ย
พร้อม พอหนาวต้องบอกถูกต้องเลยหนาวหนาวคำแรกโค้งลุกหนาวแล้วอะไร
น้ำ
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 เย็นตอบโป๊ะเลย
อ้าวครั้งแรกไม่ได้ค่ะ อ้าวคุณหม่ำลงไปช่วยหน่อยเร็ว
มามาพี่เองพี่ไม่พี่ไม่ลุยนะเดี๋ยวชุดพิธีกรพี่เปียก
เลยทำโอ้ย
อ้าวครั้งที่สองนะคะครั้งแรกไม่ได้เริ่มครั้งที่สองพร้อมไหมยังคะพร้อมนะพร้อม เริ่มเลยค่ะไป ไป คำแรกคำแรก อะไรเอ่ย เอาเอาเร็วเร็วเร็ว อะไรล่ะ
ทาง มุดมุด มุดโผล่เต่าเต่า
ถูกต้อง
เต่าอะไรเต่าอะไร
เต่าทะเล เต่าตะนุ
อ่านไม่ออก
เต่าเต่า
เต่าเต่า
เต่าตกใจช่วยด้วยเต่า
ถูกอะไร
ช่วยด้วย
เต่าคำแรก
เต่าช่วยด้วย
ถูกต้อง
อ้าวคำที่หนึ่งค่ะคำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งเต่าช่วยด้วยเอามาเร็วคำที่สอง คำที่สองค่ะ
เฮ้ยตกใจ มองกลัว อะไรกันวะ
แล้ว
มามามาถูกมามาน้ำ มาน้ำอะไรมาน้ำอะไร
เร็ว
เจอ เจอมาน้ำอ้าวถูก
คำที่สองค่ะอ้าว
ปลาวานปลาวาน
อ้าวอะไรล่ะ
ไอ้บ้า ไอ้บ้า พิธีก
เขาเป็น
ไอ้นี่ มันเอาสลงไม่ได้เลย
ปัดอ๋อแม่ตกลงยังไงเนี่ยตกลงเมื่อกี้คำเมื่อกี้ว่าอะไรคุณ
เจอม้าน้ำถูกต้อง
เจอม้าน้ำ
แต่คำสุดท้ายเมื่อกี้ช้า ผมบอกแล้วไงลองทายดูนะ คำนี้นะถ้าถูกเขาจะให้หรือเปล่าล่ะ ปลาวาน อะไรปลาวาน
ก็บอกเขาไปแล้วไง
ขนาดบอกมันยังนิ่งเลยนะฮะ
ก็บอกเขาไปแล้ว
โง่จริงๆเลย
ทำไมล่ะ
ปลาฉลามงานไงปลาวาน จบอะไรมาเนี่ยเทศ ฉลามกับวานมันเขียนคนละตัวเลย จะบอกว่าฉลามวาน
ปลาวาน วานให้ฉลามมา
สรุปแล้วทำไม่ได้ค่ะ เอาละค่ะถ้าใครสนใจอยากจะดำน้ำลองไปคุยคุณชนินคุณสุดาดูนะคะต้องขอบคุณคุณชนินและคุณสุดาและขอบคุณซีไซด์ไดรวิ่งค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ